เฮ้ยทำไมเขามี กระจกจราจร
เขาทำเป็นจำลองไง
พร้อมไหมคะเริ่มได้เลย
มา
เจ็บว่าเริ่มได้เลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้เราอยู่ที่สยามกับงานรสดีมายนะครับผมก็ขอบคุณรสดีมายด้วยที่เชิญพวกเรามาให้เกียรติพวกเรามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมก็จริงๆเมื่อกี้ได้ทำอาหารด้วยรสดีมายก็บอกได้ว่าอร่อยจริงๆ
ครับผม อือหือ
แล้วก็รสชาติก็คือแบบนุ่มนวลแล้วก็ เกลือก็ลดลง 15% ด้วย
ครับผม
ก็เป็น product ที่ผมอยากให้ทุกคนลองกันครับ
ก็ผมเชื่อว่ารสดีเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็เป็นอะไรที่บอกว่าคนไทยน่าจะใช้มาแบบในครัวไทยมานานแล้วผมแล้วก็ทีนี้เขามีบอกว่าสูตรใหม่ซึ่งผมว่าแบบเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากเลยผมแล้วก็สูตรใหม่ไม่ได้หมายความว่าเขาลด
อืม
รสชาติหรือว่าความอร่อยหรือว่าความหอมคือมันยังครบอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันกลมกล่อมมากขึ้นครับผมใช่ครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูใช่
เมื่อกี้คืออร่อยเลยอร่อยจริงๆใช่ไหมคะ
อร่อยจริงครับอร่อยจริงๆ
อร่อยเลยครับ
อร่อย
ใช่ครับผม
ใช่ธรรมดาผมทำไม่อร่อยอย่างนี้
เลย หรอ
ใช่
อ๋อต้องมีรสจิ้มไม้เท่านั้น
ต้องมีรสดีมายใช่
ใช่ คือผมประทับใจตรงที่ว่าแบบมันไม่ใช้เครื่องเคียงที่จะปรุงอะไรแบบมันมีแค่วัตถุดิบแล้วก็มีรสดีมาอย่างเดียวแล้วก็อร่อยเลยใช่
อืม
อืมเมื่อกี้เรียกได้ว่าเป็นการช่วยกันทำหรือว่าคุณเจตเป็นคนทำคะ
ผมให้พี่เจทำเลยครับผมขอ
ตะกี้สิ่งที่ผมทำอย่างเดียวคือการ
ตวงกระทะ
ทำให้มันสุกครับ <laughs> แค่นั้นเอง
เออ
ไม่ได้แบบว่ามีฝีมืออะไรมาช่วยขนาดนั้นเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ตวงมาให้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังพอจะเข้าใจว่ามันอะไรใส่อะไรก่อนอะไรหลังบ้างครับ
อืมครับ
เอออืม
แต่ลีลาสะบัดกระทะคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดาตกเต็มพื้นเลยครับ
เอออย่างเท่อะ
ไม่ธรรมดา
ก็มั่นใจไปหน่อยเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ทุกครั้งเอ้าไม่ได้ทุกครั้งนี่หว่า
เออ
แต่อย่างน้อยก็ได้บะมีบางครั้งใช่ครับผม
ได้บางครั้งมีบางครั้ง
แล้วซูเชฟเป็นไงบ้างคะซูเชฟ
ซูเชฟ
ซูเชฟก็อย่างที่บอกประทับใจเพราะว่าแบบวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองแบบว่าไม่ถึง10อย่างแล้วก็ทำจานออกมาได้แบบว่าครบรสก็ ประทับใจในตัวพี่เขาด้วยว่านึกว่าเขาจะทำหกตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าเขาทำได้สองสามทีก่อนก็ดีมาก
อืม
แต่ก็หกอยู่ดี
ใช่ ใช่
อันนี้ภูมิใจเนาะเออ
อันนี้ชมนะใช่ใช่ใช่
ครับ
ภูมิใจ
คุณเคยกินอาหารเมนูที่เขาทำมาก่อนไหม
เคยครับผมก็ตอนที่เราออกรายการของไอเคอันนั้นก็คือเราทำร่วม
เอแคร์
อ่า
กันนะผม
อ่า
อันนั้นก็อร่อยใช่
อืม อ่ะงั้นฝากรายการค่ะกับรสดีไมล์
ครับผมก็สำหรับรสดีมายก็ฝาก product ใหม่ของเขาด้วยนะครับก็เป็น product ที่ จริงๆเรียกว่าพัฒนาก็ไม่ถูกผมว่ามันแล้วแต่ว่าใครชอบอะไร ก็ product นี้เขาจะลดเกลือลง 15% นะครับแล้วก็ รสชาติก็จะกลมกล่อมเหมือนเดิมนุ่มนวลเหมือนเดิมยังไงก็ไปลองกันได้ผมลองแล้วอร่อยจริงๆฮะ
อืม ก็อย่างที่เขาเปลี่ยนชื่อเลยนะผมมายก็หมายความว่าแบบความแบบกลมกล่อมนุ่มนวลนะผมก็สมชื่อจริงๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณรสดีมายที่ชวนผมกับพี่เจตมาวันนี้แล้วก็ได้สนุกกับแฟนๆทุกคนนะผมเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้ทำก็ทำอาหารก็สนุกครับผม
อืม
เมื่อกี้ภาพใส่ผ้ากันเปื้อนมันเหมือนแบบสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ
สิ่งในไม่ใช่
ใส่ผ้ากันเปื้อน
เหมือนเชฟกับซูเชฟ
ใช่ครับผม
ทำอะไรอ๋อเหรอ
ใช่ใช่
<chuckles>
อย่างเดียวเลยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเลย
อ๋อเหรอ
อืม
ภาพในหัวผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นภาพอื่นนอกจากเซฟเชฟเซฟเชฟอะไรวะ
เออ เชฟเออเชฟ
เชฟกับซูเชฟ
เซฟกับซูเชฟครับ
เออ เออคิดว่าแฟนๆเราจะเห็นภาพเหมือนกันกับเราไหมว่าเป็นสูตรเป็นเชฟกับซูเชฟเนี่ย
ผมไว้ใจเรื่องการจินตนาการของแฟนๆเราอยู่แล้วครับ
ใช่
เออ
ว่าไม่ว่าเราจะเดินออกมาด้วย
ครับผม
เสื้อกล้ามเสื้อบอลหรืออะไรก็ตามเขาสามารถ
เขาทำได้หมดครับผม
ไปคิดต่อได้สนุกสนานของเขา
ใช่ครับผม
เขาสามารถบอกได้ว่าเหมือนสิ่งนั้น
อะไรก็เหมือนสิ่งนั้นได้สำหรับเขาหมดแหละครับ
ได้เลยครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าเราจะเดินออกมาด้วยชุดอะไรก็เหมือนไปหมด
เออ
ครับผม
มันมีอะไรที่มันเหนือจินตนาการของเขาจริงนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ดีมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไร การหาทางออกของเขา
อ
อืม
ใช่
าเออแสดงว่าเราเองก็เข้าไปส่องบ่อยใช่ไหมว่าแฟนๆเขาแบบว่าพูดอะไรถึงแบบเราบ้างหรือเอาเราไปทำอะไรบ้าง
อ๋อ
เอาอะไรไปทำอะไรบ้าง
<chuckles> อะไรทำอะไร
ไปอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง
<laughs> ครับผมก็
แปลก
ก็มีเห็นบ้างครับผม
เห็นบ้างเห็นบ้าง
ๆก็เห็นว่า
ในแท็กส่วนตัวอะไรเงี้ยที่เราเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
เรียกได้ว่าแบบไป ดูเพราะว่าแบบสนแบบ curious ภาษาไทยแบบว่า
ก็สงสัยสงสัย
สงสัยใช่ผมดูด้วยความสงสัยครับใช่ครับผม
อืมแล้วพอไปดูเป็นยังไงคะ
ประทับใจ
ประทับใจ
<chuckles> ครับผม
เออยังไงประทับใจยังไงบ้าง
ผมชอบความครีเอทีฟของเขาคือแบบดูแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าเขาดูมีความสุข
ครับ
อืม
เขาทำแบบเขาแบบเขาคิดครีเอทีฟแล้วก็เขา happy เขาสนุกกันเองผมก็ดีใจที่เขาสนุกกันนะครับ
อืม
พอจะทราบถึงจักรวาลท่านทูตไหมคะ
อะไรนะฮะ
อ๋ออ๋อเคยเห็นเคยเห็น <chuckles> ใช่เคยเห็น
น่าเห็นไหม
จักรวาลท่านทูต
อ่า
ท่านทูตและภริยาท่านทูต
คืออะไรอะครับ
เขาบอกว่าคุณน่ะเหมือนท่านทูต
อืม
ทูต
เออ
ทูตแบบทูต
ด้วยทรงเราไงแบบว่า
ทูตแบบทูตนักการทูตเงี้ยเหรอครับ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วใครเป็นทูตบ้างฮะ
ก็คุณ
พวกเรา
คนเดียวเลย
ใช่คนอื่นจะเป็นอสม
ตำรวจ
อสมสสตำรวจใช่
อ่าฮะใช่เคยเห็นแล้วนะเว็บไทยอยู่ใช่
อ๋อเหรอฮะอ๋อผมเห็นแวบๆแต่ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไร
แล้วอย่างเบิ้ลเห็นอะไรบ้างที่เขาเบิ้ล
ก็ตามที่เมื่อกี้พูดมาก็เห็นว่าเป็นเหมือนเป็น เรียกได้ว่าด้อมรวมแล้วกันใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้แค่นั้นจริงๆแต่
อ่า
ด้อมรวมเราเป็นทูตเหรอ
ว่าก็เหมือน ไม่พี่คือแบบว่าเขาเอารวมกับผู้อื่นที่แบบว่าแบบ ด้วยทรงด้วยลุคของเราว่าแบบเออตำแหน่งว่าเขาทำอะไร
อ๋อใครอยู่ตำแหน่งอะไร
ใช่ใช่ใช่
ในรัฐสภานี้
แต่ละคน
อ่าฮะ
อ่
แบบ
อสม
า
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าด้อมเราชื่อดินสอนะ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันใช่
เหรอ
ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง
อืม
เมื่อตอนที่ไปงานนู้นแล้วกลับมางานนี้เนี่ย
เออ
ใช่เพราะว่า
เพราะอะไรครับผม
2B มันเป็นดินสอไงเพราะ 7B มันก็เป็นความเข้มของดินสออะไรอย่างงี้
ว้าวครีเอทีฟมากเนี่ยที่ผมชอบอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยชอบชอบ
ใช่ใช่ใช่เออเก่ง
ไม่เออไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเรียกแบบเป็นชื่อด้อมว่าแบบ
ความดินสอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
อืม อืม
ใช่ผมเลย ประทับใจในความ
ครีเอทีฟ
ครีเอทีฟและอีกทางหนึ่งคือประทับใจในความ
อืม
พยายามหาทางออก ในทางตันที่มันเจอมาตลอด เขาก็พยายามหารูออกมันไปให้ได้
<laughs>
อืม
ใช่ครับผมว่าเขาก็น่าจะสนุกเหมือนกับที่เราเห็นเขาและเราก็สนุกครับผม
อ่า งั้นแบบนี้อนุมัติเป็น official เลยไหม
ได้ครับแล้วแต่เลย
ได้เลย
แล้วแต่ใช่ครับ
แล้วแต่ถ้าแบบทุกคนตรงนี้โอเคก็โอเค
อืม อืม
อืม
ก็เรียกกันไป
อืม วันนี้เจอกับแฟนๆทั้งวันเลย
ครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
happy มากครับผมเพราะว่ามีแฟนๆหลายคนที่เขาตามมาจากตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่แบบว่าฝนตกด้วยอะไรเงี้ยเดินทางก็เดินทางในเมืองเนาะมันก็ลำบากแต่ว่าเขาก็ยังมาให้กำลังใจเราผมรู้สึก
อืม อ่า อืม
แบบ มันเกิน ความคาดคิดที่ผมจะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เกินคำบรรยาย
เกินความบรรยายใช่เพราะผมไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบว่าทุ่มเทกับเราขนาดนี้ผมก็
อืม
happy มากที่มีแฟน support ครับผม
อืมก็เช่นกันครับก็ดีใจที่แบบเราเจอเขานานๆเราเจอเขามารวมกันแล้วก็แบบ
เนาะ
เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ เขาก็น่าจะอยากเห็นแบบเราออกงานสองคนอย่างเงี้ยแหละแล้วมันบังเอิญว่าวันนี้ดันมีสองงานติดกัน ก็ดีใจด้วยแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยว่าแบบมันไม่ได้ใกล้อะครับมัน
อืมใช่ ทั้งฝนทั้งร้อน
ใช่มันมาจากฝั่งธนกลับมาฝั่งนี้อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เป็นวันแบบที่นี่ก็มีงาน
ด้วยอะไรเงี้ยใช่
มี Pride Month Parade ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ก็น่าจะรถติดน่าจะมากันลำบากฝนตกด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้อยู่กันถึงตอนนี้ก็คืออยู่กันตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ก็คือมืดแล้ว
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆครับผมก็ยังไงก็กลับบ้านกันดีๆรักษาสุขภาพด้วยครับ
มันเหมือนเป็นความอุ่นใจไหมเวลาเราอยู่บนเวทีแล้วเรามองไปแล้วเราจะเห็นแฟนๆเราอยู่กับเราแบบทั่วทุกที่เลยอ่ะ
มัน ใช่มันเป็น energy ด้วยผมเพราะว่าแบบผมรู้ว่าเขาก็เหนื่อย
อืม
อืม
แล้วก็มันเขาก็ยังแบบว่าส่งพลังเต็มที่มาให้เราผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันทำให้เราแบบว่าอยากส่ง energy กลับไปให้เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมใช่ครับ
นะ แล้ววันนี้เราก็เลย service เขาเต็มที่เลยเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้ทำอะไรแปลกไปจากที่เราเป็นนะ
เรียกได้ว่า อืม ใช่ครับผม
อย่างกิ้งแก้วนี่ปกติ
ใช่ อันนั้นเงินมา
อันนั้น <laughs>
อ๋อเงิน <laughs> เออเออ
อันนั้นเงินมา ไออันนั้นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอันนั้นคือจะเกินความคาดหมายไปนิดนึง
ใช่ครับผม อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
อืมได้จริงไหมคะ
ก็พยายามตามตัวอยู่
อ๋อ
ใช่ผมแต่ว่าจำหน้าได้
<laughs> อ๋อต้องเราจะขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้
ครับผมโลกเราใช่ครับครับเงินมันเฟ้อฮะ
นะ เออ
<laughs>
เอา feedback กันบ้างเมื่อกี้บอกว่า jet lag เนาะเป็นไงคะน้องออนิว
ครับผม ก็เดี๋ยวจะได้บิน EP หน้าผมก็จากเห็นในตัวอย่างนะเห็นตัวอย่างกันแล้วเนาะแล้วก็มีแขกรับเชิญ
อืม อืม
ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครอยู่แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแขกรับเชิญที่ผม
อ่า
ประทับใจแล้วก็ชอบชื่นชอบพี่เขามากอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขา
ใคร
เอ้ย
ใครอ่ะ อ๋อ
ใช่ครับผม
อืมเอายังไงคุณไม่ได้ติดตามน้องออนิวเหรอ
ไม่ตอนล่าสุดผมยังดูไม่ทันเขาเพิ่ง
<laughs>
เมื่อวานซื้อนี่เอง
<laughs>
ไม่เป็นไรเขาดูย้อนหลังได้ผมที่ True Vision Now ผม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็ ครับแต่ก็เห็นอยู่ ว่าตลกกัน
ได้ติดตามเขาไหมในบทบาทของน้องออ New แล้วเขาเป็นยังไงบ้างเขาเป็นยังไงบ้าง
ได้เห็นได้เห็นได้เห็นผมว่าก็เป็นภาพใหม่ๆที่คนได้เห็นไบเบิลเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับไบเบิลก็มีความมีอีก
อืม
part หนึ่งของตัวเองที่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้แบบขนาด all new แต่ว่าเขาก็ผมว่าเขาก็
อืม
นำเสนอมันออกมาได้น่าดู
อืม
ได้เหมาะกับเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็จะแหละเป็นเรื่องที่สนุกนะผมว่าตัวละครทุกคนไม่ว่าจะเป็น vibe ของเรื่องแล้วก็ dialogue บทต่างๆ มันสนุกอ่ะเราดูในช่วงที่แบบเราไม่มีอะไรทำเครียดๆไปดูอะไรแบบผ่อนคลายกันบ้างก็ดูเจ็ตแลกได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวปลายปีก็เตรียมเปิดกล้องเนาะของพวกเรา
ใช่ครับ
ครับผมก็ plan ของเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะผมแต่ว่า พูดได้เลยว่าแบบการ develop บทเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วเราจะไม่เปิดกล้องจนกว่าเราคิดว่า
อืม
บทที่เรามีอ่ะมันพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแค่เกริ่นไว้ก่อนว่าแบบplan
อืม
ของเราเป็นอย่างนี้นะแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่อครับผม
อืม
ใช่
ครับ
นะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม กล้อง อืม
อ่า
อันนี้ถ้าไม่โอนนี่จิ้มแก้มได้ป่ะ
ไม่
ไม่ได้
อุ้ย